ในช่วงเวลานี้ปริมาณฝนตกลงมาชุ่มฉ่ำทั่วไทยจริงๆนะคะ ซึ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ประกาศแจ้งเตือนเอาไว้ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม เป็นประกาศฉบับที่สองนะคะ ว่าไทยจะต้องเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ แล้วก็เตือนเรื่องของคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันด้วยค่ะ คำถามสำคัญเลยนะคะ แล้วเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการหรือยัง เรื่องนี้ทางว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัย รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าน่าจะสามารถประกาศการเข้าสู่ฤดูฝนได้ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะปัจจัยในการประกาศว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนั้น ก็จะดูเรื่องของปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ รวมถึงทิศทางกระแสลมด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้กรมอุตุนิยมวิทยายังคงออกประกาศแจ้งเตือนนะคะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ไปจนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม พื้นที่ประเทศไทยจะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ปัจจัยมาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม จะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณอ่าวมัตตบันประเทศเมียนมา ลักษณะแบบนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้น และตกหนักบางแห่งนะคะ เน้นย้ำไปที่พื้นที่ด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลาง รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ดังนั้นต้องเฝ้าระวังค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากจากฝนที่ตกสะสมได้ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่มต้องติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะขณะเดียวกันเตือนเรื่องคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยด้วย จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม จุดที่มีฝนตกในทะเลอันดามัน คลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ในขณะที่อ่าวไทยจุดที่เกิดฝนตก คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะส่วนพายุไซโคลนที่กำลังก่อตัวในอ่าวเบงกอลในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องจับตาค่ะ พายุไม่ได้เข้าไทยโดยตรง เน้นย้ำนะคะว่าอิทธิพลของพายุจะทำให้เกิดฝนตกหนักมากขึ้น ในพื้นที่จังหวัดทางฝั่งตะวันตกของประเทศ รวมถึง หก จังหวัดฝั่งชายทะเลอันดามันของบ้านเราด้วยค่ะ จะเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ